ฟังคำของคารมเมาสั่งเราชวนสั่งน ตามภาษาของคนหักกัน คุยเว้า ฮักหวังเอาหวังรวมความใช้ เว้า ต่อ อยากให้ไปทำพอ อยากวงบ้านโคตรเสือ เพื่อเงาเผาพง ใจประสงค์มาใหม่ ไปนั่งบ่มัง เว้น ย่านแต่เป็นตาลอ้อยอ้อยมาเลี้ยงให้ตายเปล่า สมไฟ หล่อแม่งเมาเอาความหวานมา หวานหล่อโอ้ให้ดินดันน้ำมีแต่เว้าจำจำยานบ่แน่ทางใจ ส่วนภายใน สีขาวดำซ้ำใดบ่ทัน หู หูได้ยินแต่เสียงเว้า หวานมาเยิน ตายเบื่อ อยากอายคนขันหลงเสือเสียเหลี่ยมใช้อายพี่น้องสิมองหน้าหุ่มยัน ตัวของนางบ่ขีดขันขันเว้าเม็นความจริง หญิงขออาสารับขันเนื้อใจ ในความ เว้า เจ็บละตัว รู้สึกกันเอื้อนออกมาน้องนอนตื่นไหมแม่สู เสร็จแล้วเรียบร้อย เจ้าเจ้าเอิ้นข่อยมาคักเนาะหน้าก็บ่ได้ล้างนอนตื่นไหมเนาะบ่แม่นข่อยอายคนหรอบ่ หน้ามัน มันเป็นหน้าข่อยเด้นี่หน้ามันมัน อุ้ย อ๋อ ตอนผู้บ่าวเกี่ยวเกี่ยวผู้บ่าวตัวเนาะ <laughs> ตื่นขึ้นมาจะได้จะคิดพ่อก่อนนี่แหม่ แม่นเจ้าก็เอื้อนข่อยโอ้ยฝนกระตกเศร้าไหมไปแล้วอย่ามาลิ้นขอบ้านป่าหัว โอ้เดี๋ยวสั่น <laughs> จ้า กันไหน แม่นจ้ะ มามุย โอ้บ่แม่นตอนนั้นไปไปอยู่หนูพันธุ์พิเศษหินอันพอตายเพิ่นเลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่ามุยศิลามนมันมุนอุยปุย ชีวิตเป็นตัวยุ่งเหยิงให้นางเปลี่ยนซะพอเปลี่ยนใหม่ให้ว่าซั่น ก็เลยเอาชื่อครูบามาตั้ง เป็นใหม่ศิลามน อ๋อชื่อครูบาชื่ออาจารย์ผู้ฝึกลำให้นี่แหม แม่นแม่ใหม่แว่นทิพย์ ผู้สุดท้ายคักๆนี่ล่ะผู้ที่สาม แต่หนูล่ำเลียงหินซาผาโท แม่นนางเอกน้อยติ๊บปิอยู่ถ้าก็เป็นเด็กน้อย โดนแล้ว ของแม่ใหม่บอก บางหันกับกวนแม่ใหม่ได้กวนเกี่ยว กวนเกี่ยวกว่า บ่ทิมจำได้เบิด ซื้อบอกเป็นไม้ศิลามน ชนชมพู แม่นบ้านหนูอยู่สีชมพูเป็นคนอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง คันว่างกลับไปว่านเหียตึกเหียหาป่าตะเนาะป่าจิตฟ้องเนาะ แม่น หาป่าเก่งที่ยังอยู่ แม่นตะกี้แม่ใหม่เราเป็นนางเอก อ่าหินซ่าพาตัวเราก็เรียนอยากมาหายตายย้อนผมเราก็สินสังทองไม่เป็นทิพย์ แม่มีสองคณะปั่นโคกลางผู้เวียง แม่ หนูไปอยู่น้ำเล่าตอนออกปหกใหม่ๆหนูก็ไปอยู่น้ำเล่าเลย จ้ะ ตอนใหม่ๆคือเอาอะไรก่อน <laughs> เอาสันเอาเอาขอมาเราจัดให้ เตือนไหมพี่น้องโอ้ยนอนจะไม่เห็นบาปคอยให้
ฝนตกค่ำหมอลำนอน เขาเจ้าสิมาทุ่มเอ้ยยังไงสิลำหมอลำโอ้ยจากมานอนบางคนนี่ก็ ลำเลย
เอาก็ได้ก็ได้มาแรงมาแรงเขาขึ้นจะถูกมาแรง โอ้ยเนาะบ่แม่นขึ้นล่ำดิแม่ มันคนละเกินเนาะ พอสมมาสถาทานบ้านที่กาดคารวาส ถวายนักปราชญ์เจ้าเอาไว้ที่ควร มวลพี่น้องให้สมเสื่นสโมสร จงสุขีสถาพรทั่วกันในวันนี้ ความยินดีเป็นทุนตังเต็มพลังตั้ง ต ได้มา เห็นสถา พอได้มายามสถาเม ป่านนี้เพเหมือนสารมา ตุ่มให้อุ่นสูง ปัตตภีเพนกว้างใจยังห่วงอยากมาเห็น นึกว่าเป็นบุพเพศาสตร์หลังเคย คำ น้ำแข็งหอยหวนหาโอ้ เป็นหญิงชายสาวเบาเป็นแรงเชียร์ส่งให้พาลาได้ห่วมกัน ไม่คือเชื้อชาติฉันประดุจดังสักุระ บินทลาแหลมล้นห่างพ้นมาเบีย สัทธามีใจเอื้อ จนเจือเลี้ยง ลำ ปาฏิสันบ่ตกต่ำผ้าไหมตีก็เกลือเหลือล้นสิบ่ลืม ซึมซาบซึ้งตรึงอยู่ในสมอง สินสั่งท้องเสนอแน่แก่ผู้ฟัง เอา ไว้ พ่อกอง พ่อบนกองคำคุ้ม เจ้า ไป รับตัว ว่าจะเป็นลำซิงลำก่อน อิเล็กโทน คาราโอเกะสดระเบิด เฮ้ยตกกงละเนาะ โอ้ย จะบ้ากันละมัง
ขอบคุณหลายๆนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอ้ไส้เนี่ยไอ้เนี่ยไส้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องหลายๆของน้องไม้ศิลา เพิ่นก็รับงานเก่า ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานบวชงานหยังก็รับรับได้
รับเบิดส่งงานไอ้
ราคาหน่อยราคาหลาย
ได้ค่ะ
ซ้ำกันก็ได้
ได้พี่มันก็สิมีสุราคา
ซอย ซอยครับซอยนะครับ ซอยคนครับซอยกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสบายดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณไอ้เนี่ยไส้
เบอร์โทร
โอ้ ลืมพ่อแม่พี่น้อง ท่านสนใจไมศิลามนต์พี่น้องหมอรำซิ่งร่วมสมัยเออเอาเอามาจัดมาแต่งให้มันเป็นสมัยใหม่สมัยไกลปะปนกันไปผู้อยากฟังลำเขาก็ฟังลำ ปรับปรุงตามยุคตามสมัยตามหน้างานนะคะอันขั้นแขกนอนรับไปกับ กสิ ลำค่อยๆเออไปตามยุคตามสมัยเนาะพี่สุดท้ายนี้ขอฝากเบอร์โทรน้องไมศิลามนต์เนาะพี่น้องเนาะศูนย์ เก้า สาม สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนจะคนเนาะเนาะพี่เนาะ
พ่อครับ
เจ้ากระดาษ
บ๊ายบายครับพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ